อยากโดนช้อนแกงวะ อยากโดนช้อน
สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วครับกับช่องต๊ะรถเครื่องเก่าครับ วันนี้นะครับมาชม Honda Wave ร้อยนะครับ เวฟร้อยภาษีหกสาม ชุดโอนครบนะครับ และที่สำคัญนะครับ เวฟร้อยคันนี้มี สตาร์ทมือ แต่แต่แต่ ล้อแม็ก สวยงามครับ ดิสเบรกหน้า มาไกลอยู่นะครับคันนี้ ไปเที่ยวทะเลมาเลยนะครับ สีม่วงนะครับ ในเล่มก็สีม่วงนะครับ ภาษีหกสาม ชุดโอนพร้อมไปโอนได้เลยนะครับ ที่ขนส่งจัดการเอง เอาใจแม่บ้าน ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ เด็ก วัยรุ่นได้หมดนะครับ ที่ชื่นชอบเวฟร้อยสตาร์ทมือ หลักๆน่าจะเป็นแม่บ้านนะครับ หรือว่าผู้ที่ สตาร์ทเท้าลำบากนะครับ ก็ หันมา ใช้ทั้งสตาร์ทเท้าและสตาร์ทมือ หลักๆก็น่าจะสตาร์ทมือนะครับ ง่ายดี เวฟร้อย รุ่นนิยมนะครับของ Honda เลยนะครับ สี่จังหวะ สี่เกียร์วน ขี่ง่ายๆ นี่ฮะ ระบบไฟแบตเตอรี่พร้อม ไฟเลี้ยวออกครบ แตรดัง สตาร์ทมือดูครับ ติดแล้วครับ เครื่องดีมากครับ เครื่องนิ่มๆเลยครับ ไฟหน้าน่าจะหลอดขาดไปหลอดหนึ่งฮะ ดูสีครับ ใช้ได้หลอดเดียวก็ไปเปลี่ยนได้ครับ ไม่มีปัญหาสำหรับเรื่อง ภายนอก หลักๆสตาร์ทมือใช้ได้เครื่องดีนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทเท้าให้ดูครับ ติดง่ายหมดแล้วครับ ทั้งมือทั้งเท้า เครื่องนี้บอกได้เลยว่าดีมากครับ เวฟร้อยคันนี้ เอกสารพร้อม ภาษีขาดไป ตีไปสองปีแล้วกันครับ เพราะว่าต้องหมดหกห้าอยู่แล้ว นี่ก็ใกล้จะหมดสิ้นเดือน เอ้ย สิ้นปีหกสี่แล้วนะครับ ราคาครับผม เอกสารรถพร้อมขนาดนี้ครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ท่านไหนสนใจนะครับ รถใช้งาน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ เวฟร้อยมีเล่มพร้อมชุดโอนภาษีหกสามล้อแม็กสตาร์ทมือ โอ้โห อะไรจะพร้อมขนาดนี้ ไม่มีแล้วครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับ ท่านที่ดูอยู่นะครับ ยังไม่ได้กดนะครับ ขอความกรุณากดเลยครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ สั้นๆกับเวฟร้อย ย้ำกันทุกคลิปเลยนะครับว่า เงินมารถไปแน่นอนครับ เงินมา ถึงมือเจ้าของรถก็ออกไปหาท่านทันที รอรับที่บ้านได้เลย แต่ละจังหวัดไม่เท่ากันนะครับ สำหรับค่าขนส่ง ค่าขนส่งแยกนะครับผม รถอยู่เชียงราย รถอยู่เชียงราย ลืมบอกนะครับ ย้ำไว้ด้วยรถอยู่เชียงรายนะครับ ส่งได้ทั่วไทย สำหรับคลิปนี้ ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ